อง สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
ดูพระด้วยตา ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว FC Hirun Amulet สวัสดีครับ กลับพบกันเช่นเคยครับการศึกษาพระเครื่องนะครับตามหลักประวัติศาสตร์หลักวิทยาศาสตร์เชิงช่างหลักการและเหตุผลครับ ก็มาดูพระหล่อโบราณนะครับต้องบอกหลวงพ่อไปวัดกำแพง เป็นอีกหนึ่งเกจิที่ ทุกคน ใฝ่ฝันอยากจะมีไว้ครอบครองนะครับต้องบอกว่า โอ้โหตั้งแต่ผมทำคลิปไปนะครับแล้วก็มีการ เช่าหาบูชากันนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับผมก็ ดีใจด้วยนะครับที่แบ่งปันความรู้นะครับให้ทุกคนตาสว่างขึ้นนะครับ ว่าพระแท้ควรเป็นเยี่ยงไรนะครับพระเก๊เป็นเยี่ยงไรนะครับ ซึ่ง ในวงการพระเครื่องเนี่ย นะครับมันไม่ได้เล่นแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ลงลึกศึกษาในเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติความเป็นมาต่างๆการสร้างพระต่างๆนะครับเขา หยิบพระมาก็มาดูหาตำหนิกันแล้ว นะครับ ได้พระมาก็ต้องมาหาตำหนิกันพิมพ์อย่างงู้นอย่างนี้ตำหนิอย่างนั้น นะครับ มันไม่ใช่นะไปย้อนดูคลิปหลวงพ่อไปนะผมก็ทำไว้ผมว่าเป็นร้อยคลิปได้นะครับเป็นร้อยคลิปหลักการดูพระเครื่องนะครับของหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับจริงๆเนี่ยผมก็ มีเขียนหนังสือไว้บ้างแล้วนะรวบรวมข้อมูลนะครับถ่ายภาพไว้เยอะแยะเลยนะครับทีนี้ว่า ผมอยากได้ข้อมูลที่มันชัดเจนกว่านี้นะครับผมก็เคยบอกว่า FC ท่านใดมีข้อมูลนะจะแบ่งปันความรู้นะครับผมก็ได้จากท่านหนึ่งมาแล้วนะจากพี่ชายนะครับ ท่านก็ได้ให้ ความรู้เกี่ยวกับพระหล่อโบราณนะครับแล้วก็เหรียญหลวงพ่อไป นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของวัตถุพยานเป็นหลักฐานชิ้นดีนะครับไม่ใช่องค์นี้นะครับคือพิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้ นะเป็นของคุณปู่เขานะรุ่นปู่นะครับซึ่ง เป็นทหารในยุคสงครามอินโดจีนนะครับในยุคนั้นแล้วก็เป็นศิษย์หลวงพ่อไป นะครับ ก็ได้พระ พิมพ์นี้นะครับ ขึ้นคอออกรบ นะครับก็ตกทอดมาสู่พี่ชายนะครับซึ่งเป็นรุ่นหลาน นะครับแล้วผมก็ได้คุยกับทางคุณพ่อพี่ชายด้วยนะ ก็คือลูก เจนที่สองถูกต้องครับ เจนที่สอง พี่ชายเนี่ยเป็นเจนที่สามเท่ากับว่ารุ่นหลานของปู่ นะครับพระอยู่กับพี่ชายนะครับก็มีเหรียญรูปไข่นะครับ เหรียญรูปไข่ เดี๋ยวผมเอาให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ เหรียญรูปไข่เหรียญรูปไข่นะครับ ขออภัยนะครับพอดีไม่ได้เตรียมนะเดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บเดียว พระมันอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างมือเนี่ยนะ <laughs> ชั้นวางพระผม มาแล้วนะครับ นี่เหรียญรูปไข่ นะครับเหรียญรูปไข่ นะแล้วก็เป็นเหรียญจอบเนาะเหรียญจอบคงเห็นกันบ่อยนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญจอบ นะครับ เดี๋ยวตัวอย่าง เอาตัวอย่างให้ดูสักเหรียญหนึ่งนะครับประมาณนี้ นะครับ ซึ่ง นะครับ ทาง คุณปู่นะครับเขาจะมีรุ่นนี้ นะก็แขวนติดตัวนะครับ แล้วรุ่นพ่อก็มาเห็นคลิปผมนะครับได้โทรมาคุยผมเป็นชั่วโมงเลยนะครับเช้าพี่ชายโทรมานะครับก็คือเจนหลานนะครับเจนที่3ก็ถามว่าพ่อคุยอะไรกับพี่บ้างเขาก็มาเล่าประวัตินี้นะครับ คือสิ่งที่ทุกอย่างเขาเล่ามามันเหมือนกันหมดนะครับคุณชายก็เคยได้ฟังจาก ปู่มาเหมือนกันนะครับก็เป็นมรดกตกทอด นะครับรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2475 นะครับที่เขา พูดไว้เล่าไว้ให้ฟังนะครับ2475นะครับ ทีนี้ พอมาท่านมี3รุ่นนะครับ มี3พิมพ์ก็มีพิมพ์รูปไข่ พิมพ์รูปไข่เนี่ยนะครับต้องเป็นหล่อโบราณลักษณะเยี่ยงนี้นะครับ โดยกรรมวิธีเนี่ยนะครับในการติดหูเขาจะปั้นเป็นก้อนกลมๆเป็นแบนๆเหมือนฟักทองนะครับ แล้วก็ติดเข้าไปที่หูตรงนี้นะครับแล้วก็ติดเข้าไปที่หูตรงนี้ ตอนเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะ ครับแล้วเมื่อหล่อเสร็จติดก้านชนวนตรงนี้นะครับทำตามขั้นตอนเลยนะครับทาน้ำมูลงัวเข้าดินอ่อนดินแก่นะครับหล่อเสร็จสำรอกขี้ผึ้งหล่อเสร็จตรงนี้เขาใช้เหล็ก สมมติว่านี่เป็นเหล็กเนี่ยเผาไฟแดงๆอย่างเงี้ยนะครับ แทงเข้าไป เราจะเห็นว่า นะครับ ด้าน ปากเหรียญเนี่ยมันจะกว้างหน่อย ปากหูเหรียญเห็นไหมครับเนี่ยมันจะกว้างก็ลักษณะมันจะเป็นกลวยเป็นแหลมอย่างนี้ไงมันแทงด้านหลังก็จะเป็นรูเล็กเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็เจาะไม่ทะลุ บ่งบอกถึงงานมือนะครับงานโบราณแท้ๆเลยนะครับ เป็นเหรียญแม่พิมพ์สองหน้านะครับประกบพิมพ์แน่นอนนะครับประกบพิมพ์เพราะว่ามี ด้านหลังเป็นพิมพ์อักขระนะครับที่ระลึก2478นะครับ2478สร้างตรงปีนะครับตรงปีนะครับ พร้อมกับ อันนี้ครับ ซึ่งมีหลายๆพิมพ์นะครับอันนี้ก็เป็นอ้าว อันนี้คือพิมพ์เดียวกับ2475ผมหยิบผิดเหรียญหยิบผิดองค์หยิบผิดองค์นะครับ จะเป็นตรงนี้ นะครับ2478จะมีลายนี้ นะครับ มีลายนี้ ซึ่งจะใหญ่กว่ากันนิดนึงนะครับเนี่ย คนอ้วนกว่านะจริงๆมันใกล้เคียงกันนะครับแต่ผมสันนิษฐานว่าน่าจะทำพิมพ์แกะพิมพ์ถอดพิมพ์มาใหม่เห็นน้ำจะอ้วนกว่า นะครับใน2478แต่โดยหลักการพิจารณาผมแล้วนะครับผมจะดูในเรื่องของเชิงช่างเห็นนะ มีเนื้อปิ้นไหมนะครับมีเนื้อปิ้นเหมือนอะไรครับ เหมือนหลวงพ่อเงินเลยนะครับมันเป็นเรื่องของหลักการสร้างพระแบบโบราณไงครับเนี่ย เป็นการสร้างพระแบบโบราณ นะครับติดก้านชนวนเราเห็นลักษณะแบบนี้คืองาน โบราณแท้ๆเลยนะครับดูอะไรครับดูร่องรอยเหมือนกัน เห็นไหม มีการแต่งเก็บด้านข้างนะครับมีการปาดเก็บด้านข้างแต่งริ้วจีวรนะครับ นะครับนี่ มีการเก็บด้านข้าง ติดก้านชนวนเราจะสังเกตเห็นเนื้อปิ้นทุกองค์นะครับ ไม่มากก็น้อยจะไม่เท่ากันนะครับ รุ่นนี้ก็มีเนี่ยมันมีเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลักการสร้างแบบโบราณเหมือนกันนะครับ เนี่ย หลักการสร้างแบบโบราณเหมือนกันเนี่ยคุณดูปิ้นมานี่เลยเยอะมานี่เลย หลักการดูเหมือนกันครับหล่อโบราณ เหมือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นพระเก๊นะครับยังไงก็ต้องถอดพิมพ์ครับอย่างที่ผมพูดอยู่เสมอนะครับเขาไม่แกะพิมพ์ใหม่ ถ้ามีการแกะพิมพ์ใหม่นะครับจะเพี้ยนทันที ขนาดลายมือเรานะครับคนคนเดียวกันเซ็น10 ครั้งยังไม่เหมือนกันเลย ใช่ไหมครับ10 ครั้งยังเซ็นไม่เหมือนกันเลย ถ้าแกะพิมพ์ใหม่ก็คืองานใหม่นะครับ เขาเลยต้องถอดพิมพ์ทีนี้เรามาดูเห็นครับร่องรอยการถอดพิมพ์ เห็นไหมครับเห็นชัดเจนไหมดูง่ายๆสไตล์ Hirun Amulet นะครับจับพระขึ้นมาพลิกขวาเลยครับนี่หันขวาปั๊บ เห็นเลย ภายใน10 วินาที เห็นเลยครับว่าเป็นพระถอดพิมพ์ จบเลยครับไม่ต้องมาดูโอ้ยมีตำหนิคอตรงนี้มีเนื้อตรงนั้นปิ้นตรงนี้มีคราบดำๆบรรยายให้เห็นภาพนะครับว่าเป็นพระแท้ มันไม่ใช่นะครับเนี่ยเห็นนะถอดพิมพ์2478จากพิมพ์นี้ไง นะครับ เนี่ยถอดพิมพ์นะครับถอดพิมพ์ ชัดเจนนะครับ เวียง เกิดการหล่อเหวียงคุณดู แล้วโลหะเห็นไหมผมพูดไม่มีผิด ผิวก็จะเป็นทรายๆนะครับในจุดที่ตรงนี้ เทียบได้ครับกับหลวงพ่อเงินเอา หยิบผิดองค์นี้ครับ ผิวมันจะเป็นทรายๆโดยรอบนะโดยรอบตรงที่ไม่ได้ตะไบนะเนี่ยนะครับ ตรงไหนชัดๆหน่อยที่ไม่สึกเนี่ยครับผิวมันจะเป็นทรายๆ องค์นี้ดีกว่าชัดเจนหน่อย เนี่ยผิวโลหะจะเป็นเงี้ย เห็นนะเหมือนกันเลย เนี่ยนี่คือโลหะเกิดจากการเหวี่ยงนะครับ แล้วทำไงไปทำสีสนิมต่อครับเนี่ย ผมก็บอกว่าพระหล่อโบราณเนี่ยไม่มีทางครับที่จะเหมือนกันทุกองค์เป็นไปไม่ได้ สององค์เหมือนกันยังเป็นไปไม่ได้เลย นะครับมันพิมพ์เดียวกันน่ะได้นะครับแม่พิมพ์อ่ะมันพิมพ์เดียวกันเหมือนกันได้แต่ว่าการที่จะหล่อมาบอกมีเม็ดนู่นมีติ่งนี่มีคอพอกมีอย่างนู้นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยเนี่ย นะครับแต่ถ้าเกิดในแม่พิมพ์ก็ว่าไปอย่าง แต่บอกรอยแตกร้าวรานเหมือนกันเลยรอยต่อก้านชนวนเหมือนกันเลยเป็นไปไม่ได้นะครับมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นงานโบราณ นะครับนี่ก็คือการถอดพิมพ์โอเคนะครับเนี่ยดูง่ายสบายตา เห็นไหม ไม่ต้องไปอะไรมากมาย นะครับ พระแท้ก็คือพระแท้นะครับพระเก๊ก็คือพระแท้ แยกแยะกันนะครับกับการเล่นซื้อขายพระมันคนละเรื่องกันนะครับผมต้องบอกว่ามันคนละเรื่องกัน นะครับ นะในยุคนี้แล้วก็มีเหรียญนี้นะครับมีเหรียญยุคนี้นะครับ ยุคต้นก็มีนะครับพิมพ์จอบเนี่ย นะครับ แต่เหรียญรุ่นนี้นะครับจากการสร้างนะครับ แล้วก็ความเก่าของโลหะเนี่ย ผมสันนิษฐานว่าอันนี้78ตรงปีนะครับมันมีข้อมูลอยู่นะครับผมหาไม่เจอนะครับแต่ผมน่าจะปริ้นไว้บ้างอยู่นะเพราะว่ามันมีข้อมูลที่ หลวงปู่เนี่ย เคยให้ ช่างให้กรรมการบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนปีนะครับให้ใช้ปี78ตลอดเรื่อยมาในการสร้างพระ นะครับนั่นหมายความว่า ถ้าเหรียญเนี่ยนะครับข้อมูลที่ผมได้จากพี่ชายเนี่ยเขาบอกว่าสร้าง2482ปีนั้นเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับ ใครมีข้อมูลนี้นะครับร่วมแบ่งปันผมยินดีนะครับโทรหาผมได้ พระดีพิธีใหญ่นะครับ พระเกจิในยุคสมัยนั้นนะครับ2482คุณก็คิดเอามีเกจิท่านใดบ้าง เพียบเลยนะครับเพียบเลยหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อเดิมหลวงพ่ออะไรเยอะแยะเลยนะครับในสมัยนั้น ปลุกเสกพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ แต่ใช้ปี78นะครับปลุกเสกพระเครื่องรุ่นนี้ผมก็เลยมาดูในเรื่องของวิวัฒนาการของงานเห็นไหมครับหูเหรียญเริ่มเรียบร้อย เนี่ยหูเหรียญเริ่มเรียบร้อยนะครับลักษณะเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็เหรียญเนี่ยสันนิษฐานว่าเป็นงานของ โรงหล่อแล้วนะครับโรงหล่อสมัยนั้นแล้วยิ่งใกล้แล้วธนบุรีก็นั่นแหละครับบ้านช่างหล่อนั่นเอง สร้างไม่ใช่น้อยนะครับต้องบอกว่าสร้างไม่ใช่น้อยนะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่ขนาดนั้นนะครับ เขาให้ข้อมูลไว้แบบนี้เพราะว่าปู่เขานะครับปู่เล็กปู่อีกคนหนึ่งแขวนจนเสียชีวิตแล้วเหรียญเนี่ยจะสึกนะครับเหรียญก็จะสึก เหรียญจะสึกผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลอย่างน้อยก็เป็น พระแท้นะครับอย่างน้อยก็เป็นพระแท้อีกข้อมูลหนึ่งก็คือ เรื่องของวันมรณภาพของหลวงปู่นะครับ ก็ผมยังเห็นอยู่2กระแสนะครับ ปี พอดีแกบอกว่า82นะครับว่าไม่ทัน นะแต่ถ้า เขาเรียกอะไร89หรือ85เนี่ยผมเห็นในหนังสืออะไรพวกในเว็บไซต์เขาลงไว้นะก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งแล้วกันนะครับ สิ่งที่เราจะดูเนี่ยนะครับพระนี้จะแท้หรือไม่แท้เนี่ยคุณก็ดูเอาแล้วกัน นะครับในเรื่องของงานนั่นเอง โอเคไหมครับในเรื่องของงานเพราะว่าเก๊ยังไงก็ต้อง ถอดพิมพ์ครับเนี่ยเก๊ยังไงก็ต้องถอดพิมพ์นะครับเนี่ย นะแล้วหูเหรียญนี่จะทำไม่ได้นะครับหูเหรียญนะครับเนี่ยรอยถอดพิมพ์แล้วหูเหรียญเห็นไหมถอดหลบไปนี่ เก๊ยังไงก็ต้องถอดพิมพ์นะครับไม่มีแกะพิมพ์ใหม่นะครับแกะพิมพ์ใหม่คือพระใหม่เลย ยังไงก็งานใหม่นะครับลวดลายมันจะไม่เหมือนกันละนะครับบล็อกเบิกมันก็จะไม่เหมือนกันโอเคนะครับ อ่ะ ส่วนที่2ก็คือในเรื่องความเก่าความเก่ามันก็จะเก่าไม่ถึงเมื่อเก่าไม่ถึงทำไงครับนี่ไงก็ทำสีมันซะเลยนี่ทำสนิมเลยโอเคเนาะ เนี่ยคุณก็ดูง่ายๆอย่างนี้เองนะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมก็เลยเอางานโบราณมาให้ดูทีแรกผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับก็ ขอแบ่งเข้ามานะครับผมบอกว่าเพื่อการศึกษานะครับเพื่อการศึกษาเขาก็ยินดีนะครับ ก็ยินดีแบ่งมานะครับผมก็ ลองเสิร์ชดูใน เขาเรียกอะไรใน Google นะครับ ก็ยังไม่เคยเห็นองค์นี้พิมพ์นี้แล้วกัน นะครับ บล็อกนี้ดีกว่า <laughs> เนาะจะเรียกว่าอะไรพิมพ์มันคือพิมพ์เดียวกันนะเนาะ คือหมายความว่าพิมพ์นั่งขัดสมาธินะเอาคนละบล็อกแล้วกัน นะครับคนละบล็อก คนละบล็อกแล้วกัน จะแนวออกโบราณหน่อยนะครับแนวออกโบราณ นะครับคุณเคยเห็น search ใน Google มันจะมีอยู่นะพิมพ์โบราณรูปหล่อโบราณนะครับแล้วบางทีก็มีเขียนตรงนี้ว่า2463นะครับ2463แต่องค์นี้นะครับผมก็เลยให้ชื่อว่าฐาน2ชั้น นะครับ หล่อลอยองค์ครับหลวงพ่อไปหล่อลอยองค์ฐาน2ชั้น นะฮะ ในระบบในหนังสือมันอาจจะไม่มีหรอกครับแต่ผมบอกแล้วไงว่าเราศึกษาพระหล่อโบราณคำว่าหล่อโบราณพระเก่านะครับมันอาจจะไม่มีในระบบในเรื่องของการซื้อขายก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ผมเชื่อนะครับ ว่าเป็นพระแท้แน่นอนแท้อย่างไรครับก็นี่ไงครับ คุณดูจากพิมพ์ดูจากงานนะครับดูจากงานเป็นงานหล่อโบราณงานบ้านๆนะครับงานบ้านๆ75ลวดลายเริ่มดีขึ้นเห็นไหมครับมีฝีมือหน่อย เนี่ยดูลายยังไม่เหมือนกันแต่ลักษณะการนั่งคือขัดสมาธินะครับ78สวยขึ้น นะครับ78สวยขึ้น นะครับ สวยขึ้น นะครับบล็อกต่างๆ เราก็ดูในเรื่องของงานจะออกโบราณหน่อยนะครับออกโบราณ เนี่ย ร่องรอยการถอดพิมพ์ไม่มีเห็นไหมครับ มีแต่รอย ประกบแม่พิมพ์นะครับแล้วก็มีการเก็บงานการแต่งหุ่นเทียนนะครับการแต่งเมื่อหล่อเสร็จนะครับ ก็อาจจะมีเส้น ที่เป็นตะเข็บเส้นสลากแตกพวกนี้นะครับเนี่ยเม็ดต่างๆอะไรพวกนี้นะครับเขาจะตะไบออก แล้ววิธีการดูตะไบผมเคยพูดไปแล้วนะครับคุณดูเนื้อโลหะนะครับเนื้อโลหะที่เกิดสนิมออกไซด์นะครับกับ สนิมออกไซด์ในรอยตะไบนะครับเราจะสังเกตว่าโลหะ สีเดียวกัน ไม่ใช่เพิ่งเกิดจากตะไบใหม่ไง พอนึกออกนะครับเพราะว่าถ้างานที่มันตะไบใหม่เนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างนี้ นะครับ สนิมมันอันนี้ถือว่าตะไบตั้งแต่หล่อทีแรกแล้ว นะครับ เนี่ยตะไบตั้งแต่ เก็บงานทีแรกแล้วนะครับหล่อเสร็จ เราก็เลยเห็นสีโลหะนะครับสนิมโลหะที่อยู่ในรอยตะไบ นะครับ เหมือนกันกับตรงที่ไม่ใช่รอยตะไบ เข้าใจไหมฮะ เข้าใจเนาะเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ ก็คือไม่ใช่งานตะไบใหม่นั่นเองเนี่ยเราก็เห็นรอยตะไบเก็บรอยเส้นสลากเส้นแตกต่างๆนะครับ ไม่มีร่องรอยการถอดพิมพ์ นะครับ เนี่ยเก็บงานเห็นไหมมีการเก็บงานแล้วงานแบบหยาบๆด้วยนะ นั่นหมายความว่า ไม่ใช่งานของช่างหลวง โอเคนะครับงานช่างหลวงเราจะมองเห็นแล้วนะในเรื่องของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์นิยม นะครับ งานก็จะเก็บตะเข็บเรียบร้อยนะครับพิมพ์นิยมเนี่ยคุณดูงานโบราณมากนะครับ ร่องรอยต่างๆดู ปลายสังกติกระดกเนี่ย เห็นไหมการแกะแม่พิมพ์เขานะครับงานโบราณบ้านๆเลย พระไม่ได้ใช้นะครับจมูกไม่ได้สึกนะแต่ว่าพระเป็นพิมพ์ลักษณะเยี่ยงนี้นะครับใบหน้า เป็นเยี่ยงนี้นะไม่ใช่จมูกโด่งนะครับพระ หลวงพ่อไปเนี่ย เห็นนะ ดูง่ายสบายตานะผมก็เรียกพิมพ์ฐานสองชั้นนะครับเนี่ยก็มีการเก็บงาน ร่องรอยการต่อก้านชนวน ครับ ชัดเจนมากนะครับชัดเจนนะครับมีความเก่าเนี่ยมีการเก็บตะไบออกนะครับ เนี่ยรอบฐานเลย นั่นหมายความว่ามันมีเนื้อปิ้นไงเนื้อมันปิ้นนะครับเนี่ยเก็บรอบฐานเลยครับ สังเกตได้ไม่ยาก นะครับถ้าเขาไม่ได้เก็บงานมันก็จะปิ้นแบบนี้ นี่ครับถ้าไม่ได้ตะไบออกเห็นไหมเนี่ย นี่ครับ แต่นี่มีการเก็บตะไบงานออก นะในส่วนตัวผมนะครับ ผมก็ว่า เป็นพระแท้แน่นอนนะครับพระแท้แน่นอนแล้วเป็นพระเก่าหล่อโบราณด้วย นะครับ อาจจะก่อน2475ครับ นะเพราะว่าจากข้อมูลที่ผมค้นสืบค้นเนี่ย ก็จะมีพระพิมพ์ แปลกๆแบบเนี้ยนะครับการนั่งแล้วก็การ แต่งเส้นริ้วจีวรมันจะแข็งๆทื่อๆอย่างเงี้ยนะครับ มันจะอยู่ที่ตั้งแต่ปี63ปีอะไรเนี่ยนะครับลองเสิร์ช Google ดูนะครับจะมีให้เห็น นะครับ ก็ ใครมีแบบนี้ก็เก็บได้นะครับเก็บได้ผมบอกได้เลยเก็บได้นะครับสบายใจมาดู คราบ ขี้เบ้า เห็นนะ นี่ครับ คราบขี้จะกันต่างๆนะครับตามผิว ร่องรอยพุนของโลหะนะครับ คุณดูร่องสังกติ เอกลักษณ์เลยนะหลวงพ่อไปเนี่ยนะครับในการแกะพวกร่องจีวรร่องสังกติพวกนี้นะครับเนี่ยจะมีความลึกคมมากนะครับ คุณดูคราบเขม่าขี้เบ้านะครับตามซอก ชัดเจนมาก นี่ โลหะล้าวลานนะครับมีเม็ดสะเก็ดต่างๆนะครับ ทองเหลืองซีดนะเหมือนทองระฆังนะ ลักษณะเหมือนทองระฆังเลยนะครับ ไม่เหมือนโลหะสมัยใหม่นะครับไม่เหมือนโลหะสมัยใหม่ เนี่ยเหมือนโลหะ เนื้อทองเหลืองทองระฆังนะครับ เห็นนะ ริ้วรอยเชิงช่างต่างๆนะครับสวยงาม บ่งบอกถึงความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับของงานหล่อโบราณ นะครับ นี่ แท้ตาเปล่า ต้องบอกว่าแท้ตาเปล่าครับดู การแกะแบบ ปลายสังกติเชิดด้วยนะแต่เขาตะไบนะครับ จริงไม่น่าตะไบนะก็อย่างว่านะครับ ช่างชาวบ้านโบราณโบราณนะครับแต่ว่าจริงๆช่างเขาบอกว่าเป็นพี่ชายหลวงพ่อไปสร้างนะในสมัยก่อนนะเป็นคนหล่อให้นะอยู่ที่วัด ใครอยากได้อะไรก็ไปเอาโลหะมาหล่อแล้วไปให้หลวงพ่อปลุกเสกให้นะครับ เนี่ยก็แกะพิมพ์กันเองก็มีนะครับ ยุบย่นยับหดเหี่ยวแห้ง รอยตะไบนะครับ รอยตะไบนะรอยตะไบนะ ไม่ใช่รอยไม้ปาดเป็นรอยนะไม่ใช่นะ มีข้อมูลอะไรแปลกๆตลกๆให้อยู่เรื่อยนะวงการพระเครื่องนะผม <laughs> เขาบอกรอยใต้ฐานเนี่ยจริงๆไม่ใช่รอยตะไบไม่ใช่รอยหินเจีย มันเป็นรอยไม้ไผ่ปาดก็ว่า ปาดหุ่นเทียน บางทีมันก็เนาะ ผมว่าไม่ได้ศึกษาให้ดีนะครับมันจะเพี้ยนๆไปแบบนี้นะครับหรือแม้กระทั่งเนี่ยพวกเหรียญหล่อเนี่ยครับ มันเป็นเหรียญปั๊มแต่ยันดันไปบอกว่าเป็นเหรียญหล่อมันไม่ใช่ครับ เนาะคือพยายามจะ หาข้อมูลอ้างให้ตัวเองเป็นฝ่ายถูกอะ่ะผมก็ไม่รู้ว่าไงมันก็โอ้โหแบบ วงการพระเครื่อง คุณล้างกระดานวงการพระเครื่องเลยเนี่ยคุณดูภาพถอดพิมพ์มาทั้งนั้น นะครับแล้วก็มาขายมาเล่นเป็นพระแท้แล้วก็อ้างว่าเครื่องเซมมันใช่ที่ไหนนะ เนี่ยพระมันถอดพิมพ์ทั้งนั้นนะครับ เนี่ยพระถอดพิมพ์ทั้งนั้นเลยครับ เห็นไหมเนี่ยรอยทั้งนั้นเนี่ย รอยประกบรอยถอดพิมพ์เห็นไหมถ้าพระมีหูเหรียญเนี่ยเห็นไหมเวลาเขาถอดเนี่ยจะหลบหูเหรียญไปเลยเห็นไหมครับ พระที่เป็นหูหล่อโบราณเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเนี่ยอย่างของแท้เนี่ย จะเป็นแบบนี้ เขาทำไม่ได้นะครับเนี่ยเขายังไงก็ต้องถอดพิมพ์หลบหูเหรียญไปเนี่ยนะครับนี่ก็ถอดพิมพ์ ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย หลบเห็นไหม คือเราเข้าใจในเรื่องของการสร้างพระเนี่ยคุณก็ดูพระได้แล้วนะครับคุณก็ดูพระเป็นเล่นพระได้แล้ว นะครับ พระแท้คุณเป็นเยี่ยงไรพระเก๊เป็นเยี่ยงไรนะครับ มันไม่ใช่มาอ้างเรื่องกระบวนการไอ้ทางวิทยาศาสตร์โดยการใช้เครื่อง มือนะครับมันแค่สแกนโลหะออกมาเอง ว่ามีอะไรบ้างกี่เปอร์เซ็นต์อยู่ในนั้นนะครับ ก็มีอะไรบ้าง มันไม่มี มาตรฐานของพระเครื่องสมมติเนี่ย มีมาตรฐานอยู่ไหมในสมัยนั้นนะ ว่าใส่ทองแดง 65% นะสังกะสี 20 เหล็กนิกเกิลตะกั่ว อะไรพวกเนี้ยเขากำหนดไหมผมถามนี้เวลาสร้างพระโบราณอ่ะ มันไม่มีไงแล้วไม่มีบันทึกวัดไหนแล้วครับว่าสร้างพระแบบเนี้ย พระหล่อโบราณต้องใส่แร่กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ไม่มี แต่วันนี้เรากำลังเล่นอะไรไม่รู้นะก็ผมก็ว่านะมัน ถ้าเราคิดในเชิงการตลาดนะมันก็เพื่อหาให้ตัวเองเป็นฝ่ายถูกนะเพื่อมีรายได้นะในเรื่องของการ ตรวจพระเครื่องการขายพระเครื่องอะไรพวกนี้นะครับผลสุดท้ายเนี่ยไล่ไปไล่มาก็มาขายท้ายคลิป เหรียญละ 5,000 6,000 บาท ผมปล่อยเหรียญละ500เนี่ย ใครจะเอาสั่งออเดอร์ได้นะเนี่ยเหรียญละ500ถ้าใครคิดว่า พระรุ่นนี้นะเนี่ยหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่กันหรืออะไรเนี่ยหลวงปู่ไข่เนี่ยเป็นหล่อโบราณนะครับ แบบนี้ หล่อโบราณแบบนี้นะเนี่ย สั่งผมได้นะมีออเดอร์ให้เป็น100 องค์เลย ให้เหรียญ500 ใครอยากได้ไปเล่นนะผมก็ประกาศไปหลายคลิปนะไม่มีใครมาติดต่อเช่าก็จริง หรือหูตาสว่างแล้ว นะครับ เนี่ย โบราณมากโบราณมากนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับท่านใดนะครับจะส่งพระเครื่อง มาให้ดูให้ตรวจสอบให้รีวิวนะครับก็สมัครสมาชิกกันเข้ามานะครับ มีตั้งแต่ basic นะครับ premium advance ไปนู่นเลยนะสุดยอดเลยนะครับก็ตามกติกาที่ผมให้ไว้นะครับ หรือติดต่อมาทางไลน์ก็ได้นะครับหรือสนใจหนังสือ e-book นะครับผมทำออกมา2เล่มแล้วคือหลวงพ่อเงินเล่มหนึ่งกับหลวงพ่อเดิมเล่มหนึ่ง นะครับท่านใดสนใจก็กิ้งก้างมาสอบถามกันนะครับเป็นไฟล์ e-book นะครับเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์นะสามารถเก็บไว้ในเครื่องได้นะครับ โอเคก็ขอให้ท่านโชคดีครับอากาศร้อนก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ